สอนนะครับ สอน setting นะครับ ตั้งค่านั่นแหละนะครับ ตั้งค่าปุ่มยังไงให้มันมันไม่หลอนเนี่ยเมาส์มันไม่หลอนนะครับ อืมก็เราปรับตามได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ให้เราปรับต่ำๆไปเลยนะครับ เนี่ยให้เราปรับต่ำๆให้หมดเนาะให้เลือกเป็นแบบที่สองด้วยนะครับผมปุ่มเราอ่ะเหมือนทดลองใช้อะทดลองใช้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเผื่อไม่ work อะไรเงี้ยก็ไปแบบไปใช้แบบที่หนึ่งของที่เราใช้อยู่ อะไรประมาณเนี้ยจะได้ไม่ต้องไปแก้ไขตัวที่เราใช้อยู่ด้วยเนาะ ประมาณนี้เข้าใจไหมไม่เข้าใจก็อ่ะพยายามเข้าใจแล้วกัน <laughs> ไม่รู้อธิบายไงละอ่ะให้ปรับให้เล็กๆให้หมดเนาะโอเค ก็เนี่ยคลิกแล้วก็เลื่อนให้ต่ำสุดก็ต่ำสุดก็จะมีสิบเนาะ โอเค ให้หมดเลยนะครับทำให้หมดเลยเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันทำเสร็จแล้วนะ จอคอมใครแบบมันเล็กเกินไปก็ไม่ต้องปรับขนาดสิบก็ได้นะปรับให้มันดูใหญ่ๆที่เราตาเรามองเห็นก็ได้แล้วแต่ ก็ต่อไปนะครับให้เราเรียงปุ่มนะครับปุ่มที่เราต้องใช้นะครับเอามาฝั่งนี้นะครับ เอามาฝั่งนี้ให้หมดเลยนะครับผมปุ่มที่ใช้เป็นประจำอ่ะ ปุ่มที่ไม่ได้ใช้เป็นประจำก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไปเปลี่ยนมันนะครับผม ก็อันนี้นะครับผม ก็จะจัดเรียงแล้วกันนะฮะ เท่าที่ผมใช้มานะครับผมใช้ประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็ยิงนะครับ ยิงผมจะไม่ใช้อันนี้นะครับผมจะใช้เป็น ตัวนี้แทนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเอ่อนี่ตัวนี้ผมใช้ปุ่มยิงตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจะซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ และปุ่มใช้นะครับอันนี้เราจะคัสตอมแล้วแต่เราเลยนะจะจะเอาไว้ตรงไหนนะทุกคน ไม่มี ผลนะฮะเดี๋ยวผมจะไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่าตามนี้เลยนะครับ วิธีปรับนะฮะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูเห็นไหมจอเราก็จะว่างแล้วมันก็จะมีแบบ เราจะได้ดูศัตรูได้ง่ายนะครับอืมอยากซ่อนให้มันแบบใสๆก็ปรับได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปเล่นให้ดูนะครับว่ามันหลอนไหมเดี๋ยวไปเล่นให้ดู มาแล้วผมเล่นให้ดูนะครับ อันนี้ก็ใครที่ใช้ปุ่มเหมือนผมนะครับแบบปุ่มยิงซ้ายอะ ให้เรามาเปิดแสดงตลอดนะครับ เนี่ยแสดงตลอดตัวนี้ได้เลยแล้วก็เล่นได้นะ มันก็ผมรู้สึกว่ามันไม่หลอนนะทุกคนผมเวลาผมใช้ไอ้เนี่ย ไปปรับตามได้นะมันไม่ work ยังไงก็ แล้วแต่ครับ ผมใช้อย่างนี้มาตลอดนะเวลาผมเล่น Free Fire มานี้นะครับก็ใครอยากให้สอนอะไรอีกก็เม้นมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะนั่ง ผมจะไปนั่งดูนะเออเกี่ยวก็ประมาณนี้เนาะทุกคนวิธีการปรับปุ่มเนาะทุกคน ก็ไอ้นี่ที่มันไอ้ปุ่มที่มันไม่ได้ใช้เนี่ยเวลาเราเล่นปุ่มมันเซียนแล้วเนาะแล้วก็เปิดซ่อนมันก็ได้นะซ่อนมันอะ ซ่อนได้นะไอ้พวกอย่างเงี้ย